สำหรับเรื่องเปรตในวันนี้ก็จะขอ,อนำม,มาเปรตประเทศประเภทที่เรียกว่าเป็นปรัตถูปชีวีเปรตแต่ว่าปรัตถุปชีวีเปรตนี้ก็แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันคือป,ประเภทที่มีอารมณ์อย่างหนักก็จะต้องคอยเสวยทุกขเวทนาไปนานจนกว่าจะพบกับคนที่เป็นญาติ และก็ไม่สามารถจะดื่มกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างนี้เรียกว่าปรัตตูปชีวีเปรตประเภทที่หนักมากสำหรับปรัตตูปชีวีเปรตที่มีประเภทมีกรรำเบาไร่จะหมดเปรตประเภทนี้สามารถจะกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองขบรรดาคนละสัตว์ที่ตายแล้ว หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบุคคลทั่งหลายที่มีชีวิตอยู่ที่หลังหลออกมาได้เป็นอันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปรัชตูปชีวีเปรตที่มีกรรมเบาที่สุดก็ยังมีทุกขเวทนามากวันนี้ก็อยาขอนำเรื่องราวของปรัชตูปชีวีเปรต จัดว่าเป็นเปรตประเภทที่มีกรรมเหลือน้อยที่สุดแล้วก็พบพระอริยเจ้าคือพระสารีบุตรถ้าเวลาพอก็จะนำมาเปรตท,ที่พบบรรดาท่านบุบาสกผู้เจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราปฏิบัติกัน <c oughs> มาเล่าให้ฟังอีกเปรตหนึ่ง เป็นอันว่าเรื่องเปรตและบาบยภูมิแล้วก็ของดจาเพียงแค่วันนี้ว่าเรื่องอบยภูมินี้ถ้าจะพูดกันไปถึงสามปีมันก็ไม่จบขอนำมาเล่าไว้เพียงเป็นตัวอย่างเท่านั้นเรื่องนี้ก็ต้องปรารบพระสารีบุตรซึ่งเป็นอากาสาวกฝ่ายขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกล่าวาว่าในการครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรได้เข้าสมาบัติตามแบบฉำบับของพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ท่านได้เห็นเปรตผู้หนึ่งยืนเปลือยกายไม่มีเครื่องนุ่งห่มร่างหน้าตาหน่าเกลียดสูบผอมมีร่างกายสะพรั่งไปได้เส้นเลยเอ็นเห็นเส้นเห็นเอ็นชัด ยิงได้ถามว่าดูก่อนนางเธอนี่มีความสุบผอมมากมีส่โครงขึ้นมีเส้นเอ็นตาำเต็มไปหมดไม่อยากจะทราบเธอเป็นใครจึงมายืนอยู่นาทีนี้นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดีฉันเป็นเปรต เมื่อเข้าถึงทุกติคือยม,มโลกในแก่นรกแล้วแล้วก็อาศัยกรรมชั่วนั้นยังไม่หมดยังไม่สามารถจะไปสู่มนุษย์โลกได้ต้องผ่านสภาวะความเป็นเปนก,ก่อนเพื่เทระฟังและจึงถามว่าเธอสร้างกรรมชั่วอะไรไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ความชั่วดีทำที่เธอทำได้กายวาจาใจเป็นอย่างไรเนีย่ยเราอยากจะทราบผลของกรรมนั้นนางเปรยก็ตอบว่าข้าแต่พัานผู้เจริญขึ้นชื่อว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีคนที่เป็นพ่อคนดีแม่คนดีและย,าย่าคนดีที่มีจิตเรื่มใสในพระพุทธศาสนา จะพากันชักชวนในฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายเรื่คนประเภทนี้ไม่มีไม่เคยมีใครชวนเพราะในกลุ่มของคนพวกฉันนั้นเป็นคนมิชาทิฏฐิไม่นิยมในการบำเพ็ญกุศลมีทานบาบรมีเป็นต้นเจกนั้นเมื่อฉันตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเปรตแก้่้ามีความหิว มีความกระหายเบียดเบียนตลอดเวลานี่ถูกทรมานเช่นนี้หลังจากเกิดมาจากนรกแล้วก็ามาเป็นเปลตถูกทรมานเช่นนี้อยู่ห้าปีเสร็จแล้วนี่กรรมนี่ก็เป็นผลของกรรมที่รีฉันทําไว้ในชาติก่อนที่ไม่ได้มีจิตเรี่มใสในบรรดา ท่านผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีคุณภาพมากเช่นท่านขอท่านผู้ทรงความเป็นใหญ่จะได้โปรดอนุเคราะห์ดิฉันด้วยเถิดขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจงอุทิศกุศลกุศลมาให้ฉันบ้างขอท่านจงปลื้มดิฉันจากความทุกข์นี้ด้วยเถิด นี่ฟังแล้วก็จําให้ดีเรทเขาไม่ได้บอกว่าให้แกเ่เขาก็าให้พระสารีบุตรให้ทานแล้วก็แบ่งอุทิศสศลให้แก่เขาสำหรับท่านพระสารีบุตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอราหันต์ทั้งหมดก็มีใจเมตตาปราณีเป็นปกติอยู่แล้วพอรับคำสอนของอสมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาเป็นอย่างดี ยังได้รับคำว่าจะสงเคราะห์แล้วต่อมาเวลาเช้าหลังจากบินา,าทเสร็จมาถึงที่ฉันพัะตาหารเวลานั่นข้าวปลาก็หายากพระมีความเป็นอยู่แบบลำบากไม่มีความสุขสบายเหมือนพระสมัยปัจจุบันเช่นวัดเราข้าวได้มาบางวันก็พอฉันบางวันก็ไม่พอฉัน ท่านก็พยายามยึงได้ถวายข้าวประมาณหนึ่งคำกับผ้าประมาณมีพื้นหนึ่งประมาณเท่าฝ่ามือกับน้ําอีกขันหนึ่งแก่บรรดาพิสุรูปหนึ่งแล้วก็ุทิสุกุศลให้กันนางเปรตนั้นพอท่านภาษารีบุตรเทระอุทิศสนกุศลให้ข้าวน้ํา และเครื่องนุงห่มก็บังเกิดขึ้นทันทีแก่บรรดาน,นางเปรตนั้นร่างกายของนางเปรตนั้นก็เลิกจากความเป็นเปรตเป็นร่างกายที่บริสุทธิ์เป็นเทพปฏิดามีผ้านุ่งผ้าห่มเป็นทิพย์มีความสะอาดมีค่ายิ่งกว่าผ้านในแคว้งกาสี คำว่าผ้าในแฟงกาสีสมัยนั้นก็ถือว่าผ้าที่นั่นมีราคาสูงสุดเป็นผ้าดีที่สุดตึงกล่าวว่านางเมียพรนวิจิตรงดงามมากแล้วก็เข้าไปหาท่านประสารีบุตรนี่เป็นอันฟังให้ดีนะว่าท่านพูดบำเพ็ญกุศลให้นั่นท่านเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทำผลนิดเดียวทำกุศลนิดเดียวย่อมมีอาอนิสงส์ใหญ่เพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีบาปติดตัวมากทำบุญแล้วบาปมันหนักบุญก็เลยมีกำลังน้อยไปหน่อยนางเข้าไปหาพระสารีบุตรแสดงการความสวยงามปรากฏชัดมีร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะเป็นนางเทพธิดา พระสารีบุตรเห็นเข้าก็แปลกใจจยีงยนี้ถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาเธอมีวันณะงามอย่างยิ่งส่องแสงสว่างไปทั่วทุกทิศสถิตอยู่ดุดจจิตดวงดาวประกายฟึกเธอมีวันณะเช่นนี้เพราะอาศัยผลกรรมความดีอะไรเป็นผล แล้วก็วิมานของเจ้านี้มีสำเร็จแล้วปดีแก้วหลายประการมีพวกสมบัติอันอย่างยิ่งมีมากมายเป็นที่รักน่าชื่นน่าชอบใจเพราะอาศัยกรรมอะไรของเธอดูก่อนนางเทพพิดาเธอผู้มีอนุภาพมากเราขอถามเธอเธอเกิดในมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ รู้จึงได้มีอนุภาพอันรุ่งเรืองและมิตรสมีสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศเพราะผลอกรรมที่เป็นกุศลอะไรนี่เป็นอันว่าคืนก่อนระสารีุบทเห็นเธอในสภาพเปรตตอนเช้าท่านได้ได้แค่ข้าวนหนึ่งคำแล้วก็น้ำหนึ่งขันผ้าหนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งคืบผบอุทิศส่วนกุศลให้เธอเธอมีอนิสงส์ทั้งอย่างนี้ นี่ต่อไปว่านางเทพธินดานี่นก็ตอบว่าท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญเมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นเปรตแต่คุณเจ้าผู้เป็นมุน,นีคือมีความรู้มีความกรุณานในโลกเห็นดี่ฉันสูผ้ผอมถูกความหิวแผดเผาเปลือยกายมีหนังแตกเป็นริว้วเป็นรอยสวยทุกขเวทนา ได้ให้ข้าวคำหนึ่งผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งน้ำขันหนึ่งแก่พิสุขแล้วทิศส่วนกุศลให้แก่ดิฉันผลที่ท่านได้กรุณาให้ข้าวคำหนึ่งนั่นที่พระคุณเจ้าให้แล้วดิฉันเป็นผู้ประกอบเลกด้วยกามที่น่าปรารถนาคําว่ากามนี่แปลว่าความใกล่นะจะเป็นนึกถึงเรื่องอื่นเข้า นผู้ประกอบพร,กริกรรมที่นุกา่าความคข้ที่น่าปรารถนาคือมีพวกสมียาหารบริโภคอาหารมีข้าวมีรสหลายอย่างเรียกว่ามีรสเป็นพันพันอย่างเรียกว่าเหมือนกับกินข้าวมาแล้วเป็นพันพันปีแต่ความจริงนางเทพธิดาเนี่ยเขาไม่ได้กินมันมามีความอิ่ม เหมือนกับคนที่มีการกิงข้าวสะสมเข้าแล้วเป็นพันพันปีแล้วข้าวอยู่ในร่างกายอิ่มขนาดนั้นขอเพรอคุณท่านจงดูผลแห่งการที่ให้ภาพรมมประมานฝ่ามือที่ที่ฉันได้รับนี้เถิดในตอนต้นเขาบอกว่าที่เขามีร่างกายสวยงามมีร่างกายอิ่มเอ,อิบเมื่อกินอาหารเป็นพันพันปีเพราะข้าวคําเดียวที่พระสาริบุตรให้ นี่ต่อไปเขาบอกถึงอาน,นิสงส์ที่ภาษารี่บทได้ถวายผ้าประมาณหนึ่งคืบกับพระก็ประ่ากเขาบอกว่าผ้าที่ท่านถวายประมาณหนึ่งคืบที่ไดุ้ทิที่สุศลฉันรับแล้วมีอได้สงอย่างนี้คือผ้าในแว่นแคว้งของพระเจ้านันทราชมีประมาณเท่าใดผ้านุ่งผ้าห่มของนิฉันมีมากกว่านั้นอีก คือมีผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าปานผ้าายผ้าแม้ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาวมีราคามีค่ามากห่ออยู่ในอากาศดีฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมโนหมขอพระคุณท่านจงดูผลเนื่องการให้ข้าว แล้วต่อไปก็บอกว่าขอพระคุณท่านจงดูผลในการให้น้ําขันหนึ่งที่ดิฉันยันได้รับอยู่ขนาดนี้นี่เมก,กีเขาบอกว่าที่ก็มีผ้าเยอะแยะเป็นผ้าทิพนี่ที่พูดว่าผ้าขนสัตว์ผ้าอะไรเนี่ยเป็นผ้าทิพทั้งหมดเพราะว่าพระสารีบุตรถวายทานแก่พระองค์นั้นได้ผ้าหนึ่งคืบแล้วต่อไปเขาบอกว่าจงดูผลที่พระคุณเจ้าถวายน้ำหนึ่งขันแกพระรูปนั้น อุทีส่ส่วนกุศลให้ก่ดีฉันด่ฉันได้รับอานิสงส์อย่างนี้แล้วก็ชี้ให้ดูว่าสะโปรรณีสี่เหลี่ยมลึกอันบุญที่สร้างไว้แล้วดีดีมีน้ำใสมีท่าราบเรียบมีน้ำเย็นมีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้หมายว่าหอมชื่นใจเหลือเกินจะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมาเปรียบเทียบไม่ได้ แล้วก็ดาดาดไปได้ดอกบัวคือปฐุมชาตินัานดอกอุบลเต็มไปด้วยน้ำอันดาดาดไปได้วยเกสรบัวนีฉันปราศจากภัยรื่นรมชื่นใจบันเทิงใจข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญนี่ฉันมานี่ก็เพื่อจะไหวพระคุณเจ้าผู้เป็นปราชญ์ด้วยความที่พระคุณเจ้านี่มีความกรุกรณาแก่ฉัน นี่ฟังไว้วก็จําว่าํำหรับการบําเพ็ญกุศลให้เปรตเขาต้องทําบุญแบบนี้ได้ความจริงอยากจะได้แต่สามเรื่องจะได้ได้ไม่ได้ก็ไม่ทราบเวลาไม่ค่อยจะมีนักจบกันแค่นี้ต่อไปก็อีกเปรตหนึ่งท่านภาสารีบุตรไดเห็นเปรตผู้อมโซมีแต่ซี่โครงท่านผู้ป็นเ,เป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างหน้าเกลียดสูบ้อม มีตัวสะพั่งปฏิเสนเองคือพอมท่านถามว่าเธอเป็นใครมายืนอยู่ที่นี่ทำไมนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นมารดาของท่านคือได้ชาติไกลไปแล้วนานนิฉันได้เข้าถึงความเป็นเปรตที่เพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วก็กินน้ำลายบ้างกินน้ำมูกบ้างกินเสมหะคือเสเลดที่เขาถมทิ้งบ้างนี่เรียกว่าเป็นเปรตที่อย่างดีแล้วยังพอกินได้และกินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาที่เชิญแต่ก่อนก,กินโลยหิตของหญิงทั้งหลายที่คลอดบุตรและโลยหินเทวบรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและีรษะ ที่เป็นแผลหรือว่าโลหิตที่เขาเป็นแผลที่ไหลออมากินเนื้อกินเอ็นและข้อมือข้อเท้าเป็นต้นของหญิงของชายและหญิงที่ตายแล้วกินหนองกินเลือดกินกินนองกินเลือดแห่งสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายเขาเลี้ยงเพราะว่าไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัยเวลานอนก็เป็นนอนบนเตียงของบุคคลผู้ตาย ซึ่งเขาไว้ทิ้งไว้ในบัชาท่านเป็นเปรคนนีเ้นคคเคยเป็นแม่ภาษาทิบุตรมาในสมัยประมาณพันชาตินางกล่าวว่าลูกเอ๋ยขอลูกจะให้ทานให้ทานแล้วอุทิศส,ส่วนกุศลผลบุญมาให้แม่บ้างแม่จะได้มีความถูกสุขจะได้พ้นจากการหิวจากการกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองสักทีหนึ่ง ท่านประสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคำของมารดานีจ่จำให้ดีในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่านางเปรตที่เขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้ให้แก่เขาโดยตรงว่าทำบุญอะไรก็ตามทำแล้วทิศสงศุศลให้จะเอาสักเรื่องหนึ่งเขาไม่ไหวท่านประสารีบุตร มีจิตอนุเคราะห์มารดาได้ฟังคำของมารดาแล้วจึงปรึกษากับท่านโมคคัลลานะเทระและพระอนุรุตและท่านพระกปินินะร่วมกันแล้วสร้างกุฏิขึ้นสี่หลังในทิศท้งสี่และถาวายกุฏิเหล่านั้นเป็นของสงและให้ข้าวให้น้ำแก่สงอุทิศสงกุนสลให้แก่มารดา ขณะที่ที่ส่วนกุศลน,น,นั่นเองข้าวและน้ําและผ้าก็บังเกิดเป็นจากผลแห่งความดีที่พระพษานิบุตรทำแล้วภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพพฤธิดานุ่งห่มผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค่แฟงกาสีวัดดับไปด้วยอาพรนวิจิตเข้าไปหาท่านประมหาโมกคลานะ ท่านพระบุคลาลนักย์ยังถามว่าดูก่อนนางเทพปิดาท่านมีวนันะงอกงามยิ่งนักวันะแปลว่าผิวพรรณส่องสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดุจเจ่นดาวระกายพื้ท่านมีวนันะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรเพราะผลนี้สำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ก็เพราะสายกรรมอะไร แลพอคา่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักแห่งใจย่อมมันเกิดเกิดท่านเพราะอาศัยกรรมอะไรดูนกรน,นางเทพิดาผู้มีอนุภาพมากอาตอมาขอถามเมื่อท่านเป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้อันหนึ่งท่านมีอนุภาพรุ่งเรืองถ้ามีรัศมีกายสว่างสวัยไปทุกทิศอย่างนี้เพราะบุญอะไร นางเทพธิดาตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านภาษาดิบุตรในชาติก่อนโน้นถอยหลังไปประมาณพันชาติไม่ได้ทําความดีไปเกิดเป็นเปรตเพียบพร้อม,มด้วยความหิวและความกระหายเมื่อถูกความหิวครอบงําแล้วจึงกินน้ําลายน้ำโมกเสมหะที่เขาถมทิ้งแล้วได้กินมันเหลวแห้งซ่าศพที่เขาเผาอยู่บนเชิงตะกอน กินโลยหิตของหญิงที่คลอดบุตรและโลหิตแห่งบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะหรือที่เป็นแผลกินเนื้อเอ็นข้อมือและข้อเท้าของชายและหญิงได้กินหนองได้กินเลือดเขาสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วและของมนุษย์ดิฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนอนบนเตียงคนตายที่เขาทิ้งไว้ในปา่าช้า ทีฉันเป็นผู้มีภัยแต่ไหนไหนบันเทิงไหนไหนบันเทิงอยู่ก็เพราะว่าทายของท่านภาษานิบุตรข้าแต่ท่านผู้เจริญที่ฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาไหว้ภาษานิบุตรผู้ปราชถผู้มีความอนุเคราะห์เรื่องนี้เห็นจะไม่ต้องอธิบายฟังแล้วก็จําไว้ก็แล้วกัน,กนว่าพระอริยเจ้าเนี่ยทำบุญนิดเดียวเมนีสงใหญ่เยรียบรัด ขอตัดเอาเรื่องของเปรตอีสเตเปรตหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบเอามาเล่าสู่กันฟังหรือว่าคานนี้เป็นเรื่องของคนอย่างพวกเราเราที่ได้ทิพยคุยานหรือก็ได้ฌานได้มัน,น้าเอาได้ว่าได้อุปจารสมาธิก็แล้วกันจิวันนันธาพเพราะเรียกจิวันนันธาเปตวัตถุ เรื่องทั้งหมดนี้มาในพระสุตตนิปิเตะสุตตันตบีนดกขุทกกนิกายเปรตวัตถุแต่กล่าวว่าน,น,นันทเสนอ,อมบาสกนั่งกรรมฐานทำสมาธิจิตก็ถึงอุปจาระสมาธิอย่างพวกเราทำกันได้เห็นนางเปรตมีผิวดำมีร่างกายน้ากรีดตัวคูขลรน่ากลัวมีตาเหลืองเขี้่วงอกออก เหมือนหมูถามว่าเราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นใครนางตอบว,ว่าข้าแต่ท่านนันทเสนเมื่อก่อนฉันชื่อนันทาเป็นพญาของท่านได้ทำกรรมลาวกไว้จริงจากโลกนี้ไปไปสู่โลกเปรตท่านนันทเสนถามว่าเธอทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจจึงมีผลอย่างนี้ นางตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นหญิงดุร้ายหยาบคายไม่เคารพในท่านพูดคําชั่วหยาบแก่ท่านเมื่อจากท่านไปจึงไม่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ท่านนันดาเสดียัยงถามว่าเอาละเราจะให้ผ้านุ่งกับน,นางนี่แก้ผ้ายืนมาไม่เป็นเรื่องล็อกเสื้อก็ไม่ใส่ผ้าก็ไม่นุ่งไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะให้ผ้านุ่งแก่เธอ ขอเธอจุนุ่งผ้านี้แล้วก็จงเราจะนำเธอไปสู่เรือนไปเรือนแล้วจะได้ผ้าจะให้ข้าวให้น้ำจะได้มีความสุขจะได้ชมบุตรและลูกสะพ้ยคุ้นเธอมีหมายความเป็นเมียชาตินั่นเองนังเปก็ตอบว,ว่าผ้านั้นท่านจะให้ในมือของฉันด้วยมือของท่านก็ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉัน ถ้าหากว่าท่านจะเลี้ยงจะทรงเคราะห์ฉันจริงๆแล้วก็ทำแบบนี้นะขอท่านจงเลี้ยงดูพิสุทั้งหลายผู้สมบูรณ์บุศิศีลผู้ปราศจากราคะคือไม่มีความกำหนัดจินดีในเพศเป็นผู้สูตรคือทรงความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเลี้ยงพระทั้งหลายเหล่านั้นให้อิ่มหนำสำราญแล้วให้ข้าวให้น้ำ เลี้ยวทิศส่วนกุศลไปให้ฉันเมื่อท่านทําอย่างนี้ฉันจะมีความสุขนี่ญาติโยมจําให้ดีนะอย่าไปเผากระดาษส่งไปให้เผาตึกกระดาษเผารถกระดาษเผาแบงกระดาษผีไม่เอาหอกไกระดาษเพเป้เพสเผาน่ะเขาต้องให้กันแบบนี้หรือเวลาสามนาทีเล่าลัดลัดก็เป็นอันได้ความว่าขอตัดความไปเลย ท่านนันดาเสงก็ปฏิบัติตามนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วคือถาวายแก่าาระอรหันในสมัยนั้นพร้ารหันมีอยู่เพราะเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูยังทรงพระชนมชีพในที่สุดทำเสร็จแล้วท่านนันดาเสนก็อทิศส่วนกุสนั้นให้แก่นางเปรตผู้เป็นปัญญาเมื่อนางเปรตผู้เป็นปัญญาได้รับโมทนาแล้วก็มีร่างกายประกอบปฏิทิพ มีความสวยสดงดงามมีเครื่องบรรดับอันเป็นทิพย์มีแสงสว่างแจกากายมีวิมานเป็นที่อยู่มีสาอุกรณีเป็นที่เล่นมีความสุขสบายมากจึงปรากฏกายให้นันดาเสนทราบในคืนหลังท่านนันดาเสนผู้เป็นสามีเห็งก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใครยังถามว่าแม่เทพิดาเธอเป็นใคร นางก็ตอบว่าท่านนันทเสนฉันเป็นพญญาของท่านที่เป็นนางเปรตเมื่อคืนนี้ยังไงจําไม่ได้หรือนี่แล้วก็ท่านได้บำเพ็ญกุศลให้ฉันที่ฉันมาขอท่านท่านบอกว่าจเจ้าข้าวให้กินยาผ้าให้นุ่งฉันบอกว่านั่นมันไม่สําเร็จประโยชน์แก่ฉันแต่จะให้สําเร็จประโยชน์ให้ท่านถวายข้าวปลาอาหารแก่บรรดาพระภิกษุส,สงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ โอ้มีจิตปราศจากราคะนี่หมายว่าตั้งแต่พระนาคามีขึ้นไปแต่ว่าท่านนำไปถวายแกบรรดาพระหลานทั้งหลายอาน,นิสงส์จึงมากอย่างนี้อาณบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นนวันนางเปรก,ก็มีความสุขเวลามมนก็หมดคนดีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเวลาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหนายรับฟังแล้วก็ทั้งจดทั้งจำ นำมาไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติทําจิตขังนตนให้เข้าสมาธิอย่างเร็วที่สุดก็เหมือนอนันทเสงก็แล้วกันสามารถจะสัมผัสกับผีกับเทวดาได้เท่านี้ก็พออะไรสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อที่นี้ไปขอยุติขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูผลจงมีแดบรรดาานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี